สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านสวนรวยทรัพย์ฟาร์มของเรานะคะ พามาแนะนำบ้านสวนรวยทรัพย์ฟาร์มของเราว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ บ้านสวนรวยทรัพย์ฟาร์ม ตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านถ่อนใหญ่ตำบลปลาเค้าอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เป็นบ้านสวนที่อยู่ใน สวนยางพารานะคะ ที่บ้านของเราก็จะมีเลี้ยงควายเนาะ เราจะอนุรักษ์ควายไทยนะคะ จะอนุรักษ์ควายไทย จะมีทั้งควายเผือกและก็ควายดำ ส่วนมากเด็กๆก็ไม่ค่อยได้ออกจากคอกกัน นะคะ เป็นพี่เลี้ยงควาย เด็กๆก็ไม่ค่อยได้ออกจากคอกกัน เพราะว่า เราสองคนผัวเมียเนาะ อยู่ด้วยกันสองคนผัวเมีย มีอาชีพ รับราชการนะคะ มีอาชีพรับราชการจะหยุดเฉพาะวันหยุดราชการ ส่วนมากเนาะจะได้ออกคอกใน วันหยุดกันเนาะ เราก็จะบริหารจัดการคอกตอนเช้าเราจะเก็บขี้ออกทั้งหมดเลยนะคะ เป็นฟาร์มเล็กๆของเรา ที่เราใฝ่ฝันนะคะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ในอนาคตเนาะ จะมีควายเผือกนะคะ ฝั่งโน้นจะมีควายเผือกวันนี้ก็เป็นวันหยุดของเรา ก็พาน้องๆออกจากคอก สวนยางพาราก็จะไม่ค่อยได้กรีดกันนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาได้กรีดเนาะ ปีที่แล้วก็ รู้สึกว่าจะได้ กรีดไม่กี่รอบกันนะคะ ตัวนี้เป็นแม่เผือกเนาะอุ้มท้อง เจ้าโก้เมืองเพชรนะคะ ที่เรามี ฟาร์มควายแล้วเรายังมีสุนัขไทยหลังอาน เป็นพี่เลี้ยงของควายนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นควาย เด็กๆไม่ค่อยได้ออกคอกนะคะหญ้าก็จะ งามๆหน่อย สวยงามมากหญ้าแต่ถ้าได้เอาเด็กๆออกนะคะเขาจะเป็นเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อดีอย่างหนึ่งเลยนะคะพาไปชมตรงนู้นกัน เด็กๆนะคะ ที่ฟาร์มนะคะที่บ้านสวนจะมีควายทั้งหมด11ตัว ตัวนี้วันที่5สิงหาก็จะครบ10เดือนนะคะ แม่ตัวนี้ก็ รอคลอดเนาะ ฝั่งนู้นน้องภูเงิน น้องพาโชคแม่เงินล้านนะคะ เด็กๆแม่อุ้มเอ็มกับเด็กๆกัน นะคะ จะเป็น บริเวณบ้านของเรา นอกจากเรามีควายนะคะ เราก็ยังเลี้ยง นกยูงอินเดียนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนกยูงอินเดียกันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นน้องนกยูงอินเดียนะคะ นกยูงอินเดียสามารถเลี้ยงได้ไม่ผิดพรบไม่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องขออนุญาตเลี้ยงนะคะ ตามหลักความเชื่อนะคะ นกยูงอินเดียเลี้ยงไว้เพื่อเสริมบารมี เสริมมงคลของชีวิตของครอบครัวนะคะ ตอนนี้เรามี ลูกๆของนกยูงอินเดียแบ่งปันนะคะ นกยูงอินเดียจะให้ลูกจะออกไข่ ที่2 ปีกว่า2 ปีครึ่งถึง3 ปีเนาะ ตอนนี้เป็นพ่อพันธุ์เราได้กับ3 ปีนะคะ หางก็ยัง ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งลูกนกของเรา นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นลูกนกยูงอินเดียนะคะ ตัวเล็ก4ตัวจะเป็นผลผลิตจากคอกของเรานะคะ เป็นพันธุ์น้ำเงิน ส่วนที่สีขาวที่เห็นนะคะ จะเป็นพันธุ์แบ็ควิง แล้วก็อีกตัวตัวผู้ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาจะเป็นพันธุ์ด่าง นะคะ ตอนนี้ก็มีแบ่งปันสำหรับเกษตรกรที่อยากเลี้ยงทดลองเลี้ยงนะคะ เพื่อเสริมบารมีเสริมมงคลของครอบครัว นอกจากนกยูงเรายังมีอีกนะคะ มีนกขุนทองไปชมนกขุนทองกันนะคะ นกขุนทองนะคะ เป็นนกที่ต้องขออนุญาตเลี้ยงให้ถูกต้องตามพรบคุ้มครองสัตว์ประเภทนก นะคะ ที่บ้านเราขออนุญาตถูกต้อง ทั้งสองตัวนะคะ มีน้องทั้งสองตัว ก็จะ ฝั่งนี้จะเป็นน้องนกกระจอกเทศของเรานะคะ น้องนกกระจอกเทศเพิ่งได้เดือนกว่าเนาะ เป็นตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียหนึ่งตัวนะคะ ที่เรากำลังศึกษากำลังเริ่มเลี้ยงกันนะคะ ก็ในส่วนของนกกระจอกเทศมองว่าเลี้ยงไม่ยากเนาะ น้องก็จะกินอาหารไก่ อาหารลูกไก่ อาหารไก่เล็ก แล้วก็กินผักกินหญ้าตามปกตินะคะ แต่ที่มหัศจรรย์คือน้องโตเร็วมาก มีความรู้สึกว่า จากที่สังเกตทุกๆวัน เลิกงานมานะคะ น้องจะ เหมือนสูงขึ้นทุกวัน จากนกกระจอกเทศเราก็จะมี สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะคะ ทางนั้นก็จะเป็นคอกของสุนัขไทยหลังอานนะคะ ที่บ้านเราจะมีใบเพชรดีกรีม่วงทุกตัวทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ ตอนนี้เรามีทั้งสีสวาดและสีแดงนะคะ ในคอกไม่มีนะคะ เด็กๆ พ่อแม่อยู่บ้านก็จะปล่อยออกจากคอกกัน บางคนถามว่า เรามีงานประจำเป็นข้าราชการเอาเวลาไหนที่จะมาดูแลทั้งวัวควายนะคะ สุนัข นกกระจอกเทศ นกยูง นกขุนทองนะคะ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ พร้อมทั้งในช่วงฤดูของการทำสวนยาง เราก็จะกรีดยางกันสองคนผัวเมีย นอกจากสัตว์ที่เราดูแลแล้วนะคะ เรายังมีพ่อแม่นะคะที่อยู่กับเราที่เราต้องดูแลในส่วนของลูกนะคะ แม้ว่าพ่อกับแม่จะไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันเนาะแต่ทุกๆเย็นนะคะ เราต้องไปทานข้าวกับท่าน นั่นคือความสุขของเราและก็คิดว่าเป็นความสุขของท่านเช่นกัน เพราะว่าได้กินข้าวกับลูกเนาะ ตอนเช้านะคะ เราก็จะเตรียมอาหารไว้ให้สำหรับพ่อกับแม่ เผื่อเวลากลางวันด้วย และทุกๆเช้าเรามีโอกาสที่จะทำบุญนะคะ ทุกๆวัน ถ้าวันไหนที่เราเวลาไม่ทันจริงๆ เราก็จะเป็นฝากกับข้าวไปทำที่วัดกัน ที่เราทำได้เพราะว่าเราแบ่งหน้าที่กันนะคะ สมมุติว่า คนหนึ่งเข้าคอกควาย คนหนึ่งอยู่กับนก คนหนึ่งอยู่กับหมา คนหนึ่งซักผ้า อีกคนหุงข้าวทำกับข้าวนะคะ เราจะทำกันอย่างนี้ เราไม่มีเวลาที่จะไปเล่นการพนัน เราไม่มีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นนะคะ เราเอาเวลาเนี้ยมาดูแลสิ่งที่เรารัก มาดูแลคนที่เรารักมากกว่า ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ อำนาจเจริญฝนตกดีมากมา2 อาทิตย์แล้ว เด็กๆสงสัยจะได้เข้ากรงเล็กกัน เพราะว่า นกกระจอกเทศเป็นนกที่ชอบแดดชอบฝนนะคะ ไม่กลัวแดดไม่กลัวฝนเนาะวันนี้ก็ฝากติดตามบ้านสวนรวยทรัพย์ฟาร์มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ